พบกับพระเอกไหย่ไหไคในเพลงผัวสำรอง เสียงอยู่ใสเสียง
เอาบ่ฮู้ว่าเองไอเอาหัวใจอ้ายบ่มีเจ้า อ้ายโอ้ผู้เอาโอ้ รอง เอาฟ้าจริงอ้ายได้บ่ อ้ายยอมเป็นตัวสำรองออกเป็นคนที่สอนน้ำน้อยเอียใจ หากมึงอายที่เขาบอกอายอายอยากให้เขาฮู้ว่า อายสิซับน้ำตา ให้น้อง ที่ตอนนี้เขายังมีเขา ไอ้ก็บอกเอียงอายสายสา ออยู่เป็นผู้สำรอง เอียไป หากมึงใด เอามีน้ำตา ไอ้โอ้ว่าไอ้ซับน้ำตาเองเขา ฮู้ดีว่าไอ้มีเอาอีกมัวสำรองเงินอีกอมือสอง ตอนที่ห้ามก็ปวดใจ เจ็บมึงไอ้คนนั้นไอ้มีได้ไอ้มีได้ไอ้ไอ้คนใด แม่ใจไอ้อ้อ อยู่เอียง
อ่ะสิร้องเพลงหยัง
สากรเอาใจรจนา
ฮะ
สากรเอาใจรจนา
เอาซอยฟังแหน่เด้อเอาเพลงหยังก็
สากรเอาใจรจนา
สังทองลองใจรจนาโอ้สาทรสาทรอยู่ห่างเอาไม่เป็นไรอ่ะ
ครับ บังอาแม
เดี๋ยวอ่ย่าเฝ้าถาม เอฟ ซี ก่อนให้ เอฟ ซี นอนฟังอย่างดีเด้อ เอฟ ซี เอาเอาเนี่ย เอาตอนนักร้องสาวมีวะเนี่ย
นี่เหรอ
แล้วนะขอเชิญนักร้องสาวเข้ามานะมา มานักร้องสาวมาสังทองลองใจรจนาเอามือนี่ อ่าเข้ามาพี่เข้ามาพี่ยืนใกล้ๆจักหน่อยแน่นักร้องสาวมือน้องแจ็คกี้เอ้า
อย่าไปอย่าบอกอย่าบอกแล้วอยู่ยังเสือเลย
เฮ้ยเขินยังไงเดี๋ยวพระเอกเงี้ยเข้าไปจักหน่อยพระเอกเออมาสังทองลองจากรจนามึงดูเอา เริ่ม
มาเอ ลา นาฟ้า บอ มีแฟนแน่บ่ นอลาโรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแองไอบ่บาบางไอไอสิเอา
ไปเรื่อย
เว้าจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้งอปาบาใบกะใจเดียวเนื้อ
ๆโอ้นักร้องสาวแน่นอนแต่ว่า
ไอ้โอ้รอไม่ห้องไอ้ไอ
ต่อให้อายเป็นเทวดา
<laughs> ไปเรื่อยๆนักร้องสาว
น้องก็สิฮัก
โอ้เหลือเชื่อเลยว่า
ผัวน้องคนเดียว
โอ้ปาปาไป มีอายอาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจ
โอ้สดๆเลยเลย
บ่แพ้หรอกนะ
โอ้
ไอ้โอ้รอไม่ให้ ไอ
พูดมาฟังดีไหมล่ะ ถ้าลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร บางไอ้มาซื้อดาว
ถ้าถือมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
เออ พ่อกันเลยนักร้องสาววันนี้ครับ
อูเออเอออยู่ รอดู ไอ้
โอ้แน่นอน เอฟ ซี แน่นอนเอาเลยว่าพ่อ
หอมหน่อยจะต่อยให้ดู
เออ
ผู้ชายเจ้าชู้ หัวงูไปเล
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี ครับมารอฟังจบยัง
ย
我ไปจโอ้ป้า
เฮ้ยยังมาจบหรอก เอาอีก
โอ้ป้าป้าไป อีอาอีอาสู่ไอ
แพ้เพียงร่างกายหัวใจ ไม่แพ้หรอกนะ
ไอ้โอ้รอ
อ่ะสดๆก่อนเด้อ
ไปเองไอ
เข้าหนาจังเอาดนตรี อ่ะ
พูดมาปั้มดีไหมล่ะ ถ้าลองมา ถ้าพี่อยากตา
ผู้หญิงอะไร
ย
ไปไอ้มาซื้อดาว
ถ้าถือมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
โอ้เออเอออยู่
เออ
ลองดูถ้าพี่อยากรู
อ๋อหน่อยเออ
้ จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้ หัวงู ไปเล
อ้าวเอฟ
ย
ซี ปรบมือ เออ เอฟ ซี มากหลายขอบคุณหลายพี่น้อง ครับผม ตอนนี้ให้นักร้องเราร้องสดๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะอ่าคราวหน้าเราจะเอาดนตรีให้นักร้อง หนุ่มสาวร้องคู่กันนะครับเราได้ค้นพบนักร้อง คนใหม่ของวงการแล้วนะครับน้องนัทไฮโซนะฮะ ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทาง YouTube ซาไก นะครับบ้านคำโคนสว่างนะครับอ้ายซาไกบ้านคำโคนสว่างนะครับกับทีมงานหมาแงนบันเทิงศิลป์นะครับ ขอบคุณครับ จุกรู <laughs> โอเค